ไม่ต้องถ่ายแล้วเนาะ
แล้วตอนหลังอะลูก
ที่เดียวพี่ป่ะ พลังเก้า
วอยมันไม่ไป
ไม่ยอมไป
ถามว่ามีไม่มีนะ
เราได้เห็นแล้ว
มันเป็นยังไงอะ
เอามันใจฟูแค่ไหน
อาติดปี
เอาจริงเราแบบ เราดีใจมากที่ได้เล่น pilot ใช่ เราเลือก เรื่องนี้ แต่เรื่องถ่ายเรา ใจมากเร็วมาก วัน
ตอนแรกที่เขาบอกว่าโอเค มันถึงคราวของเราแล้วนะเป็นคู่หลักความรู้สึกแรก หนักไหม
แล้วก็ น้องไปมาแล้ว ไม่ได้รู้ว่าตัวเองจะเป็นผู้หลัก ก็มี บทน้อย แล้ว แล้ว ก็จะ จริงๆแล้ว ก็รู้สึกว่าใน
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็
ครับ
ฝากพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับ
ครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
ขอถามนิดนึงได้ไหมคะขออนุญาตถามเห็น
ได้ค่ะ
ได้
จริงๆในใจเราเหมือนมีอะไรที่กดดันอยู่ใช่ไหม
อ่ามีนิดนึง
มีบ้างครับ
อยากจะปล่อยมันออกไปไหมคะ
กดดันเรื่องอะไรอะลูก
เออ
แค่กลัว กลัวไม่รักเฉย
กลัวใครไม่รักลูกอ่ะ บอกว่า
ๆเหมือนแบบโอ้ยเดี๋ยวร้องไห้
ตี๋ตี๋ทุกคนตรงนี้รักหนูค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
จริงๆนะ
อยู่ตั้งแต่2 โมงจน4 ทุ่มลูกทุกคนรักหนู
โอ้ ขอบคุณนะไม่คือหมายถึงว่าเราหมายถึงว่าแบบเรารักแฟนคลับมากเลยแบบนี้แล้วแบบพอวันหนึ่งกลัวมันไม่ใช่แบบที่เขาหวังก็แบบ
เออ
อืม
กลัวเขาไม่รักเลยแบบนี้
เขารักค่ะลูก
อ่ะงั้นให้บอกว่าแบบอ่ะอยากให้ปล่อยออกมาเลยว่าแบบเอ้ย
อ๋อแต่ไม่เป็นไรครับตีรักทุกคนนะ
พี่บอกแล้วค่ะ
ผมก็รักทุกคนเหมือนกันครับ
มีท่าประจำด้วยเหรอ
ไม่ก็เหมือนผมเหมือนตีเลยเอาจริงก็ รู้สึกว่าไม่รู้ว่า
มันมีแค่แบบเล็กๆนิดนึงเฉย
มันมีเสี้ยวเล็กๆในความรู้สึกที่บอกว่าเออเขาจะชอบหรือเปล่า อะไรเงี้ยอืม
คือเหมือนว่าเราแคร์เขามากเราก็เลยกลัวว่าแบบเออสิ่งที่เราทำมันจะถูกอกถูกใจไหมใช่ไหม
อืม
เออ
แต่ถูกใจพี่แน่นอนลูก
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเรา
ครับ
ทุกคนรักหนูเขาก็จะไอ้นี่หนู
ใช่
โอเคนะโอเค
จับมือกันไว้ค่ะ
งั้นอ้อนแม่แม่หน่อยอ้อนแม่แม่ตามซีรีส์หน่อยค่ะเออ
ๆครับผม
ถูกแล้ว
ทีมหม่าหมีทีมพี่สาวนะครับทีมัยายนะครับผม
คร บ ทีมพ่อ
ทีมแม่ครับ
ทีมหลานเอ้ยเอ้ยเราไม่น่ามีอะไร
ก็ ทีมน้อง <laughs> ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผม
ครับฝากด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ฝากด้วยนะครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย เธอวันนี้เธอวันนี้ อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน